สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับหิวหิว
เดี๋ยว แสงมันพอน
อะ
แสงดีก่อน
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยมีวงกลมเล็กๆเดี๋ยว
ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค
เอามาใกล้ๆอย่างนี้
เออพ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 อ
พอแล้ว
โอเค
อึ๊บ
โอเค โอ้ย
กินข้าวนำกันพี่น้องจ้า พาเนเน่ไปหาหมอ สมา
สวัสดีครับ มันฉลาดเกินลูกไปข้าวเหนียว
เดี๋ยว
พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอพอ
มันยังไม่ใกล้มันยังไม่ใกล้ หยิบมันยังไม่ใกล้ คันมาหาด้วยกันนะ
เออโอเค ใคร เข่าหอนๆแค่ว่าหนึ่งไม่ครับผมกับก้อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย เดี๋ยว กล้องมันถ่ายไม่ได้
แม่เพิ่นสิยัดใส่กรอกครับผม
มันถ่ายไม่ได้มันถ่ายไม่ได้
ใส่กรอกกิน
ต้องเอาขึ้นใหม่ละ
ใส่กรอกกินกับเขาว
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
เห็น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 ไหมหรอ
ต้องอึบ อึบพร้อมไหม ถ่าย
ไปไปไป
ได้แล้ว
อืม
ไป
ยังไหม โอ้ยผลอะไรก็ไม่ดี โอ้ย
อืม อืมอืมวางอยู่เนาะ อย่าไปลื้อเด้อลูกลื้อของไม่เล่นอีก
นี้เฉย
ไปเอานี่ขึ้นมา
นี่ยัง
ๆเล่นตัวต่อ
ไปเอาโต๊ะขึ้นมา
อืม เข่าห่อนครับ
พ่อแล้วเลขหนึ่งเสาธงอ่ะ
ไป
เลขหนึ่งเสาธงที่มันนี่
ไข่เมื่อคืน
ขายไว้ขึ้น
บอกแล้วบอกอีก
แต่เราว่าที่หยุด
อืม
ไม่หยุดหรอก เฮ็ดของมาขายดีกว่า ไปหาได้ชิปเปิดทางมัน
ไอ้กับหยอดกับปุกเล็กร้อยนะเพราะ กับใส่กรอกกับแกง แกง แกงไม่เคยแกงมา จะไปซื้อหนังให้
ที่มาต้มหนังจีบมันเปื่อย
ร้านหนาธนาคารออมสินก็จะขายบ่แม่
เลขห้าเสาธง เลขหนึ่งเสาธง เลขสองกอไก่
มันร้านนั้นบอกเพิ่นขายหนัง
ถ้าผ่านไป
อืม แม่นแม่นแม่น เพิ่นเขียนติดป้ายไว้อยู่
นก
เนาะ
ยิง
ผ่านไปเห็นแต่ถามเพิ่นกันเลยเหรอ
หาง
หนังต้มเนาะ
อืม
ถ้ามันเก่าเพิ่นสิขายเนาะอืม ไปซื้อ หนังมาใส่ มาใส่แกงผักขี้เหล็ก ขายถุงละ20 บาทคือเก่าเลยพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าแต่ว่าคือได้กำไรบ่ลูกนะครับ ได้อยู่แต่ว่ามันได้มันก็ได้พอเฮาอยู่ได้พอเฮาขายได้
แม่น ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้แหละจ้ะ
ครับ
ถามว่าได้หลายบ่ก็บ่หลายดอกได้100 200จ้ะ
ครับ
พอ ดีกว่าเราบ่เฮ็ด ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆบัดนี้สมมุติว่า หลายๆอย่างรวมกัน ได้5ได้10รวมๆกันมันก็ได้ อยู่จ้ะ
แต่มื้อวานแค่ว่าเฮ็ดไส้กรอกแล้วไปส่งลูกค้า วันนี้เพิ่นเฮ็ดเกิน
เอาไปขายแล้วยัง
เพิ่นหน่อยว่าบ่ต้องเอาไปหรอก
แย่งกันซื้อ แย่งกันซื้อว่าซั่น
บ่ต้องเอาไปหรอกเอ้ยเอาไปรถไปว่างไว้
ฮอดบ่คู่กันเนาะพ่อ
เจ้าบ่ได้ แบกไปดอกซั่น แต่หน่อยว่าบ่ต้องเอาไปหรอกเอาไปทอดให้ลูกกินไปโรงเรียนก็ได้ว่าซั่น
ฮอดบ่คู่กันญาดกันซื้อมื้อนี้สั่งอีกก็เลยสิเฮ็ด เฮ็ดก็สิเอาไปขายพร้อมแกงผักขี้เหล็ก
ครับ ไปตื้มกันอยู่เด้ ที่แรกนึกว่าไส้กรอกโอ๊ยเอาไปจักสิเอาไปหยังเขา
โอ้ย
จะหน่อยว่า บอกเมียนะดูถูกเมีย <laughs> จักสิเอาไปหยังมันเหลือไปจักอันเหลือจักอันวะ10 กว่าอันบ่
13 14อัน ขายเบิด
แย่งกันเลยอันสุดท้าย มันมีอันเดียวอยู่
ผู้เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นก็เลยสั่ง
ปวดฉี่
ไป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 นู่นไปนู่นไปนู่นไปแม่พาไปไป
เข้าห้องน้ำเลยนะ ยากแน่พี่น้อง กินบ่อิ่มใจเจ้า แซ่บคือเก่า ครับครับ ก้อยใบบักพริกไหม พักนอน ก็สิขายกับข้าวอีสาน ตั้งแต่กับสิปนไทยไปนำ มื้อนี้มันเคิกแล้วนะพี่น้อง เคิกหลายๆอย่าง เริ่มแพ้ว่าแกก็บ่ได้นอนเหมือนคืน เหยียบบ่ได้นอนซะไป แต่หน่อยยังได้นอนอยู่เด้ โอ้ยข่อยเผ็ด พริกอิหยังคือเผ็ดแท้วะ ความเป็นแม่เนาะ ผัดนี่กับเผ็ด นี่จะไปจับ
นี่อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด มามา
มามา
มาเร็วๆ
มามาคนสวย
แต่ที่เจ้า
นี่แห้งฮ้อนเร็วๆ
เอามันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อะไร
เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
อะไร
ก็กางเกงในหนู
ก็แม่เอามา ไปตัวฮ้อนขึ้นอีกแล้ว
นอนถึงเหรอ
ข่อยฮ้อนข่อยเอาข่อยเอาพี่น้องเอ้ยข่อยเอา
เสียงจริงแตกดูแบบพวก
เดา เออข่อยเอาถ้าข่อยคนอ้วนเราข่อยอยู่บ่ได้ข่อยอยู่บ่เป็น เพราะคันข่อยฮ้อน
นั่งรถจนยางแบน ก็ลุกขึ้นข่อยคิดว่า รถข่อยหัวว่ายางซึมบ่ว่าซั่น ว่าน ห้วยห้วยห้วย คือมีแนวเสียเงินอีกแท้น้อยว่าซั่น แต่แท้เพิ่นลุกลงแล้วก็อ๋อ คนดักอยู่เอง ขี่ซาเล้งเหยียบคว่ำนะ ก็หน่อย
ถ้าเลี้ยงมันเอียง
หม่องหันมันนั่งบ่ได้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าแต่กี้ มันบ่ทันมีหม่อง ชั้นขายของเนาะเพิ่นก็ไปนั่งฝั่งพุ่นมันก็ขี่บ่อนขี่ง่ายเหมือน ว่าเพิ่นมานั่งหม่องฝั่งมอเตอร์ไซค์นำกัน เอียงแท้แล่แท้แล่แท้แล่หนักก็ มันหนัก ถ้าเพิ่นไปนั่งทางพุ่นมันสิสมดุลกันเลยคือจั่งเฮาตอนเฮาบ่ทันนั่นแหมเห็นบ่ข่อยพาเจ้าไป มันสิ balance กันเลยแม่ บัดนี้มานั่งทางเดียวกันมันหลาย เข้าโค้งง่ายๆ ความเลย ยางจนแบน รถตาหน่อยตาหน่อยบ่ได้ให้ลาวขี่จักเทื่อเด้ มอไซค์คันแดง ลาวขี่ ลาวขี่ลาวก็บ่ถนัดใจนะ
คือผมน่ะ
ฮะ พูดบ่ อุ้ย แซ่บว่ะ แซ่บ ร้านยานี่บ่มีผิดหวังนะ แซ่บพี่น้อง นี่หิวข้าววะ ซอยเมียฝากไปเรื่องมึงหรอก ดูน้องเนาะ ซอยกัน ถ้ากินเป็นต้มแล้ว ก็บ่มีหยัง หั่นหนังให้เพิ่น จั่งนั้นล่ะ เดี๋ยวไปซื้อหนังก่อน เอาหนัง หนังผักชีลาว
ต้นหอม
ต้นหอม ผักอีตู่
ผักอีตู่มีอยู่
โอเค ถุงละ 20 บาทนะครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียก
แม่ค้า 20 บาท ไส้กรอก 10 บาท เก่งมาก เก่งมาก
ตบมือ ตบมือแม่
หอมแก้มพ่อ เอ้า
เพราะมันฮ้อน
แม่จ๋า
ไป ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า